อิงฟ้าชาล็อตโดนแซะตระเวนร้องเพลงตามร้านอาหาร วอนให้เกียรติกัน เรียกว่าไปสร้างรอยยิ้มให้แฟนคลับอินเตอร์กันกับการทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาสำหรับคู่จิ้นอิงฟ้า วราหะและชาล็อตออสตินที่มีแฟนคลับต้อนรับอย่างอบอุ่นทุกคอนเสิร์ต แต่ไม่ไวก็จอดดราม่าจากชาวเน็ตบางกลุ่มเข้ามาแซะว่าทั้งคู่ร้องเพลงตามร้านอาหาร ล่าสุดอิงฟ้าชาล็อตเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าร้องเพลงตามร้านอาหารแล้วยังไงไม่เห็นเป็นอะไรเรารู้สึกว่า ถ้าติดตามพวกเราจะรู้ว่ามันมีทั้งมินิคอนเสิร์ตและคอนเสิร์ตจริงๆมันมีหลากหลายสถานที่ และตนเคารพทุกสถานที่ถึงแม้จะไปร้านเล็กร้านใหญ่การต้อนรับที่อบอุ่นเงินมันก็ซื้อไม่ได้ อย่างพนักงานก็บอกว่าร้านนี้ส่วนมากเป็นแฟนคลับคนไทยที่มาดูนะ แต่ของเราจะเป็น inter fan ที่ตั้งใจมาดูจริงๆแค่นี้ก็ภูมิใจมากๆส่วนตัวไม่นอยแต่หวงความรู้สึกเจ้าของร้านมากกว่าถ้าเขามาเห็นคนไทยคิดแบบนี้ แทนนี้จะยินดีกับการเจริญเติบโตของศิลปินไทยด้วยกันเอง ไม่รู้สึกนอยการที่ตนได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นมันคือความภาคภูมิใจของชาวไทยไม่อยากให้มาดูถูกกันเลย อย่างเราออกมาเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมก็อยากให้เคารพกันและให้เกียรติกันหน่อย